ต้องเป็นคนถามลูกค้า
<laughs>
คืออย่างนี้
เมเบลีนค่ะ
แบรนด์เขาบอกว่า ไม่อั้น
คือไม่จำกัดเหรอ
ไม่จำกัด
พร้อมเพย์พร้อมจ่าย
10 ล้านก็จ่าย
ฮะ
20,000ออเดอร์ก็จ่าย 30,000ออเดอร์ แบรนด์นี้เงินเยอะ
จบ
เผื่อเราจะได้ไปปารีส fashion week คาน
โอ้ย
มาอ่ะ
เราจะได้ไปเดินพรมแดงแบรนด์นี้มีตังค์ แบรนด์นี้มีตังค์
มีราคามา
มาละ
ราคามา
โยกกูขอราคาแบบ
มึง
เมเบลีน
เฮ้ยไม่ใช่อันที่เราต้องไปไลฟ์ที่นิวยอร์ก
ไปเลยไหม
เมเบลีนนิวยอร์กไป
ไปเลยไหม
ตอนนี้เลยไหม
ไปเลยไหม
เลยได้
เอาไป
ได้ไป
หนองจอก
ไปมึงลุก
เลย มึงแล้วมึงเอาอะไรมาทาหน้ามึงเนี่ย
ลุกเร็วลุก
ไปนิวยอร์กไป
ไปไหน
ไป
นิวยอร์กไป
นิวยอร์ก ไป เดี๋ยวไปเรื่อยไปละ
เรียกกลับมา
เฮ้ยเพื่อนไปเปื่อยมากเดี๋ยวแล้วมึงเอาอะไรมาทาหน้ามึงเนี่ย
ไม่มีใครห้าม
นี่ไงคะ ของานลูกค้าค่ะเราต้อง
โมย น่ารักมาก
ได้อีตกใจ
เดี๋ยวเอา
เด็กๆตกใจ
อ๋อเดี๋ยวยูจินอยู่ตรงโน้นเราจะไปหาพี่ยูจินกันค่ะไปไปมีสระว่ายน้ำด้วยอุ๊ยไปไปค่ะเล่นกับพี่ยูจินกัน
น่ารักมาก สวัสดีค่ะ
เราเตรียมมาเล่นกับพี่ยูจินค่ะ
พี่หยกนั่งสวยๆแป๊บเดียว
ค่ะ
ไป
ไปทักทายโมเน่แป๊บ
โอเค ได้
ไปเอา
อย่าเพิ่งขายนะอยากขายด้วย
เอา
โอเคโอเคอย่าเพิ่งขายอยากขายด้วย
มึงอย่าเพิ่งขายนะทุกคนจ๋า
มึงเมาลูกค้าได้ไหม
ตอนนี้ยอดนะคะ
เท่าไหร่7 ล้าน
7.2 ล้านแล้วนะคะ
ขอ20 ล้านที่เมเบลีนได้ปะ
เอาสิมึงทำได้ไหม ไป
กูไปขอเงินมาให้แล้ว หยกไปขอเงินมาให้แล้ว
อ่ะทุกคนฟังนะ หยกบอกว่า
สีขายดีสั้นๆนะ62150 62145 155 175 120 ขายดี
ในระหว่างที่คุยนะเราจะดูว่าใครมาแล้ว
นะ
นู่นน้องโจ โมเน
อุ้ยน่ารักมาก
กายเดือนเอ้ย
เอ้ยโอเคเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะลูก
เดี๋ยวเจอกันในไลน์หน้าเห็นไหมเรามาแล้ว
อ่ะ โอ๊ย
มาแล้ว
ทำไม่โตเลยมีเบอร์ลินมาปลอมโมเน่
อุ้ยมันเป็นแบรนด์ที่จะต้องได้20 ล้านหรือเปล่า
เออ
น้องมาพร้อมโมเน่
เออ มา
เอาแล้วเว้ย
มา
เจนนี่พี่ฝากความหวังไว้นะ
มา กะ จ้ะ
20 ล้านได้เลย
20 ล้าน
10 ล้านได้เลย
อุ้ย
เอาสิวะเราจะ
อะ
เอาราคา
ได้ไปเดินพรมแดง
ราคาอะไรยังไงปกติ
ปกติพี่ขาย289
มา
329ประมาณนี้
อ่ะ289 329ตอนนี้ล่ะ
ไม่ถึง200
ฮะ
เมเบอรีน
วายุอิง
เดี๋ยว พี่ตอนนี้เราไม่ขายเลย999บวกได้อะไรวะ
ไปดูในห้างได้เลย ไปดูในห้างได้เลยตอนนี้ราคาขึ้นไหมได้เท่าไหร่ ทุกคนได้กี่บาท
175
175
กูไม่เกี่ยวนะ
ว่า
กูไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เป็นคนแฮกระบบ
มึง
มึง
จับเวลาสิ
จะไปราคา เมเบอรีนทุกคน
จ้ะ
นิวยอร์ก เมเบอรีนวะชื่อเมเบอรีนวะ
เมเบลีนนิวยอร์กพูดดีๆ
เมเบอรีนนิวยอร์ก
เมเบอรีนนิวยอร์กไม่ใช่
พูดดีๆ
เมเบอรีนนิวยอร์ก
หนองจอกอีบูมนิวยอร์ก
บอกว่า
มึงเอาจับเวลาค่ะ
ถ้า10 ล้านขอไปเมืองคานได้ไหม
นุ้ย
ไปเดินพรมแดงได้ไหม
อะ
สภาพเนี่ยสภาพกูเนี่ยสภาพกูกับอีเจนน่ะน้ำเนิ้มยังไม่
<laughs> เจนนี่ไปเดินพรมแดงไหม
ชุด
อาบ
มึงกี่วันแล้ว
นี้เหรอ
3 วัน มาทุกคนจ๋า จับเวลาลูกค้าซื้อมาเท่าไหร่
ลูกค้าให้ไม่จำกัดเลยเหรอ
มึงลูกค้าให้เลยลูกค้ารวยเขาพูดแค่นี้ ว่าเขารวย
เท่าไหร่คะ โอ้โหสีนี้สวยอ่ะจับเท่าไหร่คะ
5 นาที มา เรามาทำประวัติศาสตร์
มาทำประวัติศาสตร์กันค่ะ ทุกคนค่ะ5 นาทีกับเมเบอรีน
เมเบอร์ลินนิวยอร์ก
เมเบอรีนนิวยอร์กอ่ะหยกมึงขายค่ะ
โอ้
อ่ะใครปากค้ำปากดำลงเบอร์62สีขายดีคนกลับมาซื้อซ้ำเยอะที่สุด
เออ
เออ
แล้วก็สีที่ขายดีอีกสีหนึ่งสีนูดผู้ดีคือเดินเต็มเท้าไม่ได้ต้องตะแคงเท้าเดิน
เออ
120ได้เลย
ว้าว
ใครอยากได้ชมพูหวานแหววหวานจั๊วหวานน้ำตาล100 กิโลเนี่ย145 155 175แค่นี้พอกด
เออ
เออ อันนี้62
เออ
สวยสวยวะ
62สวยไหม
62 สวยมาก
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 พี่ครับ
ต่อไป120
อืม
120 120สีมุลากมากดีอยากกดแค่แท่งเดียวถ้ากดแท่งเดียวบอกเลยย้อนทำให้ชินกลับมาซื้อไม่ได้
เออ
เออ
ถ้าราคานี้เฉพาะไลฟ์ของน้องเจนนี่กับบูมเทยกระทะตอนนี้เท่านั้น
เออไม่มีตะกร้าแล้วคืออะไรอ๋อออกก่อนนะคะออกแล้วเข้าใหม่นะคะออกแล้วเข้าใหม่นะ
อันนี้145
จ้ะ
พี่สวยมาก
โอ้โห
โอ้โห
ขอดู26หน่อย
26แล้วทำไมมันแตกอย่างนี้วะ
62
ตะกร้า
ถ้ารู้ไม่รู้ว่าจะต้องเขย่าก่อนนะ
ตะกร้าแตกมาก
ตัวนี้จะต้องเขย่าก่อนตัวนี้บอกเลยว่าติดทนมากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่หลุดเอาง่ายๆผู้ชายที่คุยกับเราอะหายไปก่อนลิฟต์แล้ว
อืม
อันนี้งานประสบการณ์จริงไง
อยู่ทนอยู่นานกว่าผู้ชายค่ะลิฟต์ตัวนี้นะคะบอกเลยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่หลุดใครเคยใช้เนี่ยพิมพ์ขึ้นมาบอกเลยมันใช้ดีมากจริง120
โอ้
120เนี่ยกดไปได้เลย62ปากค้ำปากดำผิวแทนผิวสว่างใช้ได้หมด
โอ้
1 145 155 175กดได้
อืม
อ๋อ
เลยเป็นสีชมพูนุชผู้ดีแบบสวยสีลิ้นกระต่ายสุดๆนี่อันนี้มานี้ได้
อืม
อืม
เลยสีลิ้นกระต่ายอันนี้เบอร์145 อันนี้15อันนี้ 175อันนี้เบอร์ 120
อืม อืม โอ้โ
จ้ะ
ที่มือหยกนะแล้วก็เบอร์62อันนี้คือสีที่บอกว่าขายดีเราต้อง
ห
อืม
โอ้โห
ดูกล้องไหนวะเพื่อน
นี่นู้นอัน
อันนี้
โอเคโอเคขอโทษขอโทษ
นี้ดูเฉยๆ นะฮะพูดต่อเลยจ้ะ
ราคาไม่ลดค่ะลดสิดูเลยลดแล้ว
โอ้โหราคา
ว้าย
จากเท่าไหร่จากปกติช่องหยกทองขายเท่าไหร่หยกทองขายเท่าไหร่
ได้กี่บาทตอนนี้ มึงกูขายได้200กว่าบาททุกรอบ
อืม
ได้ 200กว่าบาททุกรอบตอนนี้ไม่ถึง200
อืม เออ
อยากดูเบอร์อะไรอันไหนอีกเดี๋ยวจะได้อันนี้อันไหนดีวะ175แล้วกัน
เออ
ขอดู
อุ้ยมึง
175ดี
สวย
จะบอกว่า
มาก
จัง
145ไอ้155กับ175รวมกันอะ หวานมาก
อันนี้175รวมกับ 155
นะคือบูมต้องบอกก่อนอยากให้เชื่อพวกเรา3คนนะคะเพราะเรา3คนใช้กันทุกวันนะคะ
ใช้จริงอีกแล้ว
เออเชื่อบูมนะคะเชื่อบูมนะ
โอ้ยผสมกันอ่ะพี่หยกดีมาก
ว้าว
ลด
นะคะ
โจพี่หยกทาสีอะไรมา
พี่ทาน145เอ้ย155บวก175
โอ้โห
หวานมาก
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 นะคะหวานมากทุกคนจ๋าเราจะนับเขาดาวแล้วนะ ไม่มีนะราคาเนี้ย
2 นาทีสุดท้าย
2 นาทีสุดท้ายไม่มีนะคะไม่มีราคานี้อีกแล้วนะคะไม่มีราคานี้อีกแล้วนะกดได้กดตุนได้ตุนเลยนะคะ
อืมเขาเตรียมมาให้กี่แท่งเนี่ยพี่หยก
200,000 แท่ง
อ่ะ
เขาบอกไม่ลดไม่ลดจริงเหรอ
คือแม่งต้องซื้อทั้งทุกคนในไลน์
ต้องซื้อทั้งทุกคนในไลฟ์เจนนี่อยากได้เพิ่มเท่าไหร่ลูกค้าสามารถจ่ายให้เลย
ราคาไม่ลดค่ะคืออะไรอ่ะ
โอ้โหลูกค้าสายเปย์จ้ะ
ได้299เอา ได้ 175 เวลาก่อนแป๊บนึง
หยุดเวลาก่อนมึงหยุดเวลาก่อน
อ่ะหยุดเวลาก่อน
แป๊บนึงตะกร้างงเหรอ
ทำไม
ได้อะไร
พี่หยกได้เท่าไหร่
เออทำไม200กว่าบาทเนาะ
ทุกคนกดได้เท่าไหร่
ได้กี่บาทถ้าใครกดได้ต่ำ200นี่กดเลยได้เท่าไหร่คะ175 ค่ะบ้าไปหรือเปล่า
195
อ่ะถ้าเราจะได้ก็ไปต่อเวลา
62 62
อ่ะไป
เบอร์62สวยมาก
เบอร์62
62ปากค้ำปากดำกดได้เลย บอกเลยอยู่ทนอยู่นานกว่าผู้ชายที่คุยอยู่
เห็นไหมประสบการณ์จริงมันประสบการณ์จริงมัน
ทาลิปไปเนี่ยผู้ชายหนีไปก่อนแล้ว
เอ้ย
ลิปยังติดอยู่เลย
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
แต่เดี๋ยวถ้าลิปเช็ดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเรามี cleansing water มาให้แต่เดี๋ยวเราให้เจนนี่ทำอย่างอื่นไปก่อน
เอ
ขอตังค์ลูกค้ามาให้อีก
อ โอ้โหชอบ
10 ล้าน
เออ เห็นไหมล่ะมือมันไปคุยมา10 ล้าน
กูคุยมาหลายแบรนด์มาก
เชื่อไหมว่าเป็นคนสวยที่รวยมากเลยนะเนี่ย
ไม่เราไปใช้เงินแบรนด์
เออ
จบ
เราไม่ใช้เงินเรา
มึงแล้วพี่หยกพูดแบบ
มาในนามแบรนด์
เรามาในนามแบรนด์
พี่หยกพูดสั้นๆเรื่อยๆแต่คำของแกคือกูตกใจไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาไหม10 ล้านมึงไปไหม
มาในนามแบรนด์
มึงเอาไหม10 ล้านมึงไปไหมนิวยอร์ก
คือไม่พี่อยากให้เจนนี่แบบ100 ล้านอะวันเนี้ย
โอ้โห
แต่ฝาก
โอ้มึง
L'Oreal สัก 10 Cartier สัก 10 Maybelline สัก10อย่างเงี้ย
เอามาเขาดาว 10 ล้านกันค่ะทุกคน ทุกคนจ๋าเขาดาว10 ล้านกันค่ะเขาดาว10 ล้าน
อุ้ยแบรนด์ดังหมดเลยเหรอ
ก็ใช่มันมาเป็นดาวเลย
แบรนด์ดังหมดเลยพี่เอาแบรนด์ดังมาให้หมดเลยยกเว้นบอลวอนมันไม่ดังอยู่แบรนด์เดียว
พี่หยกมาทุกวันไหม
ได้
อ่ะทุกคนจ๋ามาค่ะมาเขาดาว 10 ล้านกันค่ะมาเขาดาว
เจนนี่บอก ลาโรสโพเซเอาไหมคะ CeraVe เอาไหมคะ
เอา
เอาหมดเอาหมดค่ะ
เอา
หยกทองมาแต่
ไฟไลน์เอาไหมคะไฟไลน์
เอา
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 คุณอุ้มไฟไลน์เอาไหมคะเอาไหมคะคุณอุ้ม
เออ
ทุกคนจ๋าเขาดาว10 ล้านไปพร้อมกันค่ะกับ
คุณลุก
เมเบลีนนิวยอร์ก
อะไรนะมาเร็วที่บอก
เมเบลีน เนเบลีนนิวยอร์ก
เมเบอลีน
เมเบอร์
แบรนด์เขาดังขนาดนี้มึงไปอยู่ที่ไหนมา
กูรู้แต่กูแค่พูดเสียงไม่ได้
อันนี้บูมปัดแก้มสีอะไรคะ 175ป่ะ
ปัด 175อ่ะทุกคนจ๋ามาเขาดาวพร้อมกันค่ะ
175
บ้าปัดอีกแบรนด์หนึ่งเมื่อกี้
อี แบรนด์หนึ่งอีสัตว์กูทาอีกแบรนด์หนึ่ง
เอาเหรอไม่เป็นไรลูกค้ารักเรา
นะครับลูกค้านะคะทุกคนจ๋า
เราสนิทกับลูกค้าเราสนิทกับลูกค้า
10ค่ะ10
คุณลูกปัดสวยมาก
9 8 7 6 5
อีบูมหยุดเวลาสิ
แป๊บนึงอ่ะคุยกันก่อน
รีบไปไหนมึงอะ
รีบไปไหนอะ
เนี่ยมึงก็ทำเป็นอย่างนี้ตลอดเดี๋ยวกูแบบอ๋อกูปวดหัวมาก
ก็โทรศัพท์มึงค้างเอง10 ล้านบาท
เนี่ย 10 ล้านบาท
เมเบลีนเท่าไหร่อะ
มึงแล้วเงียบเลย
เมเบลีนเท่าไหร่อะ
มึงอายเดียวแล้วมึงเงียบเลยเหรอ
อย่าอายเยอะมันยังไม่ถึง10 ล้านเลย แค่เมเบลีนอะ
พี่โยก
เมเบลีนเท่าไหร่
3 ล้าน
3 ล้าน
เมเบลีน3 ล้าน อีกสัก3ไหม พี่ว่า5 นาทีถึง
5 นาทีนะ
ใครกดไม่ทันใครกดไม่ทัน
ได้
อ่ะอีบูม
อ๋อ
ใครกดไม่ทัน
อุ้ย L'Oreal เหรออยากได้ต่อเลยปะล่ะ
พี่บูมหนูขอ3 นาทีพี่หยกหนู
อ๋อไม่ได้ L'Oreal
ไม่ขอ
ใช่3 นาที 3นาที
ให้ 3 นาที
3 นาที
โอเค
มึงต่อเวลาเนื่องจากเมเบอลีนเป็นแบรนด์ที่เจนนี่ค่อนข้างชอบมากและเขาดังมากหนูขออนุญาตใช้สิทธิพิเศษที่เป็นเจ้าของจ้องเจ้าของทำอะไรก็ได้นะคะอีก3
ได้ไหม
นาที
อีสัตว์
กูว่าทัวร์ลงแล้วอันเนี้ยทัวร์ลงแล้ว
อีสัตว์
ลงที่หยกทองได้เลย
อีสัตว์ไม่ทุกคนไม่ต้องทัวร์ลงมันค่ะเดี๋ยวผมลงมันก่อนเลยค่ะอีสัตว์
พี่หยกแล้วเขาให้ 1,000 ออเดอร์ 50,000 บาทเลยเหรอให้เหมือนให้ตามที่เราดีลไว้
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าขายได้20,000แท่งคือหนูได้ตอนนี้ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ตั้งแต่หัววันเลยเหรอ
ใช่
อืม คุณลูกปัดบอกว่าคุณลูกปัดจ่าย
เจ คุณลูกปากจ่าย คุณลูกปาก
หัววันเลยเหรอพี่หยก
<laughs> ใช่
หัวมันเลย
ทีมลอรีออลจ่าย
อีไม่ตอนแรกกูก็งงเหมือนกันหยกมันบอกกูมันบอกหยกมันบอกกูอย่างงี้กูบอกเอ้ยมันเป็นอย่าง
ไม่ใช่พี่จ่าย เมเบลีน
แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่วัน
นี้นะคอนดิชั่น
คือพี่อ่ะ
แรกล่ะพี่ไปไหนมาล่ะ
เห็นหลายวันแล้ว พี่ไปสิงคโปร์มา พี่ไปไหว้พระมา
พี่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ
เออ
บริหารจัดการหลังบ้านให้
ห้องนอนหนูว่างมี
<laughs> อ่ะทุกคนค่ะระหว่างอันนี้รีบกดเลยนะรีบกดเลยนะคะรีบกดเลยนะ
น้ำตาไหลเฉย
น้ำตาไหล
คุณลูกปัดทะลุล้านแล้ว คุณทำได้แล้วนะ
ทุกคนตอนนี้อีก2 นาทีสุดท้ายอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเรามาดูว่า 8 นาทีนะ
ดูพวกเราด่ากันและตีกัน 8 นาที
เดี๋ยวเรามาดูว่า8 นาทีเรา
อ่ะสี
แล้วจบไปเท่าไหร่
พิมพ์เท่าไหร่
ขายดีนะ ย้ำอีกรอบนึงก่อนที่จะหมดเวลา
เออ
62 62 145 155 120
อืม
อ่ะ
175 กดได้เลย
เออ
อันนี้ 62
62 เนี่ยต้องกดไปอย่ากดแค่แท่งเดียว 5 แท่ง
เออ
10 แท่งกดไปได้เลย
อันนี้ 62ต่อไป145
สู้
145แล้วก็อะไรอีกพี่หยก
วาย120 ก็ขายดี 100 ก็ขายดี 62 นี่คือคนปากค้ำปากดำคือกบมิด
อืม
กบมิดเลย
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้เบอร์120
อืม
โคตรดี
คือลิปมันต้องใช้เวลาเลือกสีนิดนึงไง อันนี้ต้องบอกก่อน
เออ เข้าใจ
แต่สีคือติดแน่นทนนานแน่นอน
โอ้โหมึง
ไง กูบอกแล้ว
ในขณะที่พวกเราเพลียแค่ไหนยอดขายเราก็พุ่งมากกว่าทุกๆวันเท่านั้นพี่หยกสามารถดิวแบรนด์ทั่วประเทศ
เมเบลีนนิวยอร์กจัด fashion week ที่ไหนก็
ถูกได้เลย
ทั่วโลกในนี้ได้เลยเหรอ
ได้เดี๋ยวพี่ดิวให้
ได้
เดี๋ยวคุยเลยโทรเลย
แล้ว เอา
พี่หยกไม่ต้อง
คุณลูกปัดเอาลอรีออลไหมกันแดดวันนั้นพี่ขายที่ปารีส
เอา
เอา
ขนาดพี่คนดู 2,000 ยังขาย 6 ล้านเลยเจนนี่ คุณลูกปัด กันแดดลอรีออลได้หรือยังคะ
แล้วคนจะทะลุ300,000แล้ว
ด่วนเลยตอนนี้ โอเค โอเค ตัดสายใส่แบนละ
มึงตอนนี้จากคนดูจะ300,000แล้วค่ะ
กูตัดสายใส่แบนเลย
คนดูจะ
อุ้ย 11ล้านแล้ว
300,000 คนแล้ว11 ล้านแล้วป้า
ป๊าป๊าเมเบอร์ลินเขาบอกว่าถ้ายอดแตกเขาจะพาไปนิวยอร์กเมืองคาน
เรา ใช่ ไม่รู้เราอ้อนลูกค้าไว้ก่อน
พาไปทำอะไรเหรอครับ
ตัวเองนั่งข้างบนก่อน
ไม่รู้เราไปทำอะไรไม่รู้เราไปก่อน
นั่งกับพี่หยกเลย
เขาพาไปทำอะไรเหรอ
เราบอกไว้ก่อน
พาไปไม่รู้ไปชุดนี้เลย
ไปก่อนไปชุดนี้ด้วย
ฝากพี่ด้วยนะ
แล้วที่นิวยอร์กมันมีส้มตำไหมครับ
อ่ะทุกคนจ๋าอีก29 วินาทีสุดท้าย
คืออันนี้ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมแบบภูมิใจในตัวอีบูมมากเลยอะเจนนี่พี่ด่ามันไม่รู้จะเท่าไหร่ให้มันมาไลฟ์สดมันไม่ยอมมาไลฟ์
ว่า ทำไมอะพี่
อีนี้ก็ด่าอีนี้ก็ด่าด่ากูมากี่ปีมึง
ด่าไหม
ด่า
ด่ากูมา
ด่า
ตลอด
กี่ปี
ตลอด
ด่ามาตลอดมึงไม่ทำอะไรเลยเหรออีบูม
ด่าแบบด่าไม่รู้จะด่ายังไงแล้ว
ไม่คือบูมเป็นคนที่
มี เที่ยวเละเทะ
น่าสงสาร แต่ก็น่าสมน้ำหน้าในเวลาเดียวกัน
ใช่ คือบางทีก็อยากจะคนอื่นแบบปลอบใจเราก็เลยด่าละกัน
เอามาค่ะเรามาสรุปยอดกันค่ะทุกคนตอนนี้ถ้าตะกร้ายังขึ้นอยู่กดแต่ถ้าไม่ขึ้นขอลงแล้วมาค่ะ
ว้ายแรงมาก
เบเบอรี่นิวยอร์ก
คุณลูกป่าเฮ้ย
ได้ไปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
21,000 แท่งค่ะ 4.5 ล้าน
4,500,000 บาทภายใน8 นาทีค่ะ
แรงมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะเมเบอรีต้องอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เมเบอลีนจ่ายเจนนี่1,050,000 บาทค่ะ
มา
เลิศไป
ไม่เล่นอยู่
เออจ่ายเลยนะเนี่ยร้านแตกตั้งแต่หัววันแล้วนะเอ๊ะ
ตั้งแต่หัววันเลย
ร้านอะไร10 ล้าน11 ล้านแล้ว
จ่ายเรา 1,050,000
ไม่จ่ายราย 1 ล้าน
ออเด
บาท
50,000บาท
อร์ไงเป็นออเดอร์
เก่งจริงๆเลยนะ
เอาจบไปอีกแล้ว
เกรงใจพี่หยกเขา
มึงเกรงใจหยกหน่อยมันไม่มีผัว
อ๋อก็สามารถถ้าแบบว่า
เอาประกาศโสดสิโสดสิพูดได้โสดได้พูดสิ
อิจฉาอะไรเงี้ย ก็สามารถจะบูมได้นะครับ
พูด
ก็
พี่
สิ
บูมได้
โสด
โสดสิพูดไปสิ
ไม่ได้พี่โสดค่ะ
ไม่เชื่อ
เออ
เอาแล้ววันนั้นที่ไปกินข้าวกับใครอ่ะ
สวยแต่ไม่ได้รู้ฮะ
เออ
พี่ยังไม่ได้ไปกินข้าวกับใครเลย
ถ้ามึงก็ต้องเขียนละเอียดกว่านี้ป่ะว่ากี่บ้านมันจะได้ไม่งั้นมันงง
เดี๋ยวไปซื้อจออันนี้มานะ
เป็นเขียนยอดเงินเลย
ตัวเอง
เอาเท่าไหร่
1,050,000
เดี๋ยวผมจะจอตั้งนี้ทุกคนนะครับ
10 ร้อยพันหมื่น
1,050,000ถูกปะก็
กี่ออเดอร์มันทั้งหมดกี่ออเดอร์
20 21
ให้เขาดึงหลังบ้านได้ไหมหรือว่ายังไง
เออไม่รู้ทำไมแอร์ก็เลิกบ่อยมากเลย
ดึงได้
โอเคให้เขาดึงหลังบ้านโอเค
ได้หมด
อาจจะเป็นเพราะว่ารีโมทหลายรีโมท
หมื่นแสนล้านนี่นะ1,500,000เป็นอย่างนี้นะ
แต่ถ้าเขาดึงตอนนี้มันไป23แล้ว
ปล่อย
23 ล้าน
กูคิด 23แล้ว23แล้ว
เขาไป เดี๋ยวขอไปขอตังค์
1,150,000
เอ้า
ลูกค้ามาให้เอากี่ล้าน
แล้วน้องเข้ามาแล้ว
10 ล้าน
เอา 10
แอร์เสียตัวเอง
10 ล้าน
ล้านโอเค10 ล้าน
เอาสรุปเท่าไหร่นี่
ตอนนี้ลูกปัดช็อกละเออ
1,150,000
อันนี้เต็งทำอะไรเนี่ย
1 ล้าน
จอนี้ทำอะไร
ดู
โอเค
คอมเมนต์
ขอไปหาตังค์ให้เจนนี่ก็แป๊บนึงนะ
พี่หยก300,000คนดูมี
300,000คนดูเร็วๆ
อะไร
เอาเลยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงตะกร้ามาเดี๋ยว
ใช่
300,000
แบบบอลวอนได้ไหม
บอลวอนมา 300,000 คนดู
บอลวอน
โอเค
น้ำหอม
เอา300,000 เอาแบรนด์
น้ำหอมบอลวอนมาค่ะ
เอาขวดแดงกับขวดชมพูมา
เอาแบรนด์เราก่อนสิ
มาจากหยกทองโปรหยกทอง300,000คน
เดี๋ยวสิ
ไม่เหมือนเมื่อวานเหรอ
อันนี้จำกัดตะกร้าไหม
นู่นเดี๋ยวแกไปขายไอ้นู้นให้เรา
ไม่จำกัด
มึงเอามึงอันนี้อีกล้านหนึ่งนะ ขอ
บอลวอนเอาไปเลย10 ล้าน
บอลวอนพร้อมจ่าย10 ล้านบาท บอลวอน
ยอด 10 ล้านก็ซื้อ
แต่ราคาต้องจึ้งนะครับ
ราคา
โมเน่เดี๋ยว
บอกก่อน
ราคาจึ้งแน่นอนเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ไปเคาะหัวแล้วพี่เป็นเจ้าของไปแล้วตอนนี้
แป๊บหนึ่งค่ะ โมเน่เดี๋ยวแป๊บเดียว
ลูกค้าเขารอนะครับ ราคาต้องดีที่สุดที่ไม่เคยขายมาก่อนนะครับ
ทุกคนฟังนะตอนนี้เป็นราคาที่แบบว่าเอาให้ทุกคนได้ใช้ของเนี่ยแบรนด์เนี่ยทั่วประเทศไทยไปเลย
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้ออ่ะกำลัง
โอเค
ใจเย็น
ถ้าพูดแบบนี้ผมต่อราคาเอง
อ่ะ
มาดิ
ได้สิอ่ะสิอ่ะต่อ
รู้ไหมว่าผมต่อเนี่ย10 ล้านแตกมาหลายคนแล้วนะครับ
เออ
มา
อย่าเพิ่งแอตตาก้าเข้า
เดี๋ยวจัดให้ช่ำๆ
แป๊บหนึ่งมา
ขอใจเย็นๆแป๊บนึงหาไลฟ์หาแชทไม่เจอ
มือพี่หยกสั่นแล้วตอนนี้
อ่ะเอางี้พี่
เดี๋ยว
ไม่เคยไลฟ์สดแล้วเครียดขนาดนี้เลยมึง
หยก นั่งคุยบอลวนไปเจนขอขึ้นลูกค้าตัวหนึ่ง
โอเคค่ะลูกค้าก่อนไป
มา
มาค่ะตัวนี้ทุกคนจ๋าบูมยิวเจนรอกันมานานมากนะคะ
เราใช้ทุกวันเหรอ
เราใช้กันทุ